สวัสดีค่ะทุกคนก็จริงๆอ่ะคลิปอันเนี้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเป็น2 part นะคะ เหตุอ่ะมันเกิดจากการที่ครั้งที่แล้วอ่ะเราทำคลิปของ part 1ไปเนาะแล้วปรากฏว่าไฟล์อ่ะมันมีปัญหาคือมันไม่ record ให้เราทุกคนมันหยุดไปตอนไหนเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแบบเมมมันเต็ม ทีนี้วันนี้เราก็เลยจะมาทำ part ที่2นะคะ ก็ต่อเนื่องจากอันที่แล้วเลยนะคะ ก็ยังเหลืออยู่หลายเล่มเหมือนกันเนาะเอาแบบเล่มแรกก่อนเลยนะคะ ก็ อันนี้เป็นคำอธิบายนะคะ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องของครอบครัวนะคะ อันนี้ก็จะรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับแบบกฎหมายครอบครัวนะคะ เช่นพวกแบบ การสมรสนะคะ การหย่า นะคะ บุตรนอกสมรส สินสมรส คือทุกอย่างอะที่เกี่ยวกับเรื่องการสมรสนะคะ อันนี้เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ กัมพูศิรินะคะ คือในเล่มนี้ก็จะอธิบายค่อนข้าง ละเอียดมากเลยนะคะ ครบทุกหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายครอบครัวนะคะ แล้วก็เรื่องการสมรส พอเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ มรดกนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ กัมพูศิริเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของมรดกทั้งหมดเลยเหมือนกันสิทธิ์ในการได้มรดกนะคะ แล้วก็ลำดับขั้นในการได้มรดก การจัดการมรดกนะคะ วิธีการแบ่งมรดกก็เล่มนี้จะอธิบายทุกอย่างเลยนะคะ ฝ้ายก็ใช้เล่มนี้แหละในการแบบสอบเนาะ ก็มีอะไรอีกอะก็จะมี เราก็จะมีเล่มที่เป็น ละเมิดนะคะ นี้เป็นหน้าปกแบบนี้เลย เป็นคำอธิบายกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ลักษณะละเมิด จัดการงานนอกสั่ง แล้วก็ลาภมิควรได้นะคะ อันนี้เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.วารีนาสกุลนะคะ เนื้อหาในนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับละเมิดนะคะ การรับผิดทางละเมิด มีเรื่องของหมิ่นประมาท แล้วก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดการงานนอกสั่งนะคะ ลาภมิควรได้อะไรต่างๆนะคะ ก็จะรวมอยู่ใน เล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี คำอธิบายกฎหมายปกครองนะคะ นี้เป็นเล่มที่แบบเราต้องบอกเลยว่าเล่มนี้อธิบายแล้วเราเข้าใจเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ากฎหมายปกครองเป็นกฎหมายที่แบบ สำหรับเราเราว่ามันมีความเข้าใจยากนิดนึง ก็พอๆกับกลุ่มพวกที่เป็นกฎหมายมหาชน แล้วก็รัฐธรรมนูญนะคะ พวกนี้จะแบบเป็นกลุ่มที่อยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับเล่มนี้ก็เขียนโดยศาสตราจารย์พิเศษดร.ชาญชัยแสวงศักดิ์นะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องแบบการจัดการองค์กรของรัฐเนาะ กฎหมายปกครองก็จะพูดถึงเรื่องประเภทนี้แหละ หลักนิติรัฐเนี้ยค่ะ ก็มีอยู่ในเล่มนี้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันพลาดไม่ได้แน่นอน กฎหมายมหาชน รัฐธรรมนูญนะคะ กฎหมายปกครองก็จะพูดถึงเรื่องของหลักนิติรัฐเนาะ แล้วก็เรื่องของ การจำกัดอำนาจของรัฐ พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจนะคะ องค์กรต่างๆ แล้วก็เขาจะเน้นไปในเรื่องกรณีที่แบบเหมือนมีคดีกับ องค์กรของรัฐเนาะ อะไรอะก็จะอยู่ในเล่มนี้นะคะสำหรับใครแบบเรียนกฎหมายปกครองแล้วคิดว่าเข้าใจยากอะคือเราว่าหนังสือแบบนี้จะช่วยให้เราอะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ดินนะคะ กฎหมายที่ดินก็เป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนเหมือนกันทุกคน คือมันเป็นเรื่องที่เราต้องอ้างอิงการเกิดของเอกสารนะเยอะมาก เพราะเอกสารมันจะมีแบบเยอะมาก มีทั้งสค1ทั้งนส3นส4คือทุกอย่างเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าแต่ละใบเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในช่วงไหน แล้วก็แบบไหนที่เรียกว่าแบบเป็นกรรมสิทธิ์ แบบไหนที่ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ คือเป็นเรื่องที่เราคิดว่าทุกคนนะจะต้องควรที่จะต้องมีหนังสืออ่านเพิ่มเติม เล่มนี้นะคะก็จะเขียนโดยรองศาสตราจารย์วรวุฒิเทพทองนะคะ ของ สาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ในนี้ก็จะมี คำอธิบายแล้วก็ตัวอย่างฎีกาเอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีตัวอย่าง เอกสารที่ใช้สำหรับในกฎหมายที่ดินนะคะ เขาจะมีให้ตั้งแต่แบบสค1ไปจนถึงณปัจจุบันเลย พวกนส4อะไรต่างๆนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นเรื่องของนิติกรรมและสัญญา เล่มนี้จะเขียนโดยอาจารย์ณัฐจักรปัทมสิงห์ณอยุธยานะคะ ซึ่งเนื้อหาในนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการเกิดนิติกรรม สัญญานะคะ มีเรื่องของโมฆะกรรม โมฆียกรรมนะคะ เบสิกพื้นฐานเลยอะที่เกี่ยวกับวิชาเนี้ย วิชาแบบ นิติกรรมและสัญญาค่ะ ทุกอย่างจะรวมมาไว้อยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะคะ นิติกรรม นิติเหตุอะไรต่างๆ ในนี้ก็อธิบายไว้ดีมาก คือเราก็เข้าใจจากเล่มนี้แหละ เราอ่านเยอะมาก เราดูแบบ ดูสิ่งที่เรา แปะเอาไว้สิ เล่มต่อมานะคะ เล่มนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยอ่านเลย เพราะว่า พอซื้อมาเราอ่านมันไม่ทันจริงๆ แล้วเล่มมาคือหนามาก เล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้และผลแห่งหนี้นะคะ เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.สานันกรโสธิพันธ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องหนี้ทั้งหมดเลย คือเรายังไม่ได้เจาะเนื้อหา แต่ว่าถ้าดูจากสารบัญนะมันก็ครอบคลุมทุกอย่างเหมือนกัน มีการปฏิบัติชำระหนี้ การไม่ชำระหนี้ การกำหนดพวกค่าสินไหมต่างๆนะคะ ค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย การระงับ แห่งหนี้ จริงๆเรื่องนี้เราว่ามันครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องหนี้อะทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบทุกคนน่าจะแบบควรมีเอาไว้อะเราว่าวันหนึ่งมันต้องได้ใช้แหละ เพียงแต่ว่าเราอ่านไม่ทันในช่วงนั้น คือวันนี้เราต้องแบบขออภัยในความชิลด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบพักร่างกายนะคะ แล้วก็มีเล่มนี้อันนี้เป็นเฉพาะตัวเลือกเนาะตัวเลือกสำหรับคนที่แบบเรียนพวก นิติเวชศาสตร์ไปด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นของ เป็นของต่างประเทศอ่ะเป็น A Beginner's Guide to Forensic Science นะคะ ตัวนี้ก็เราได้มาจากคีโนคุณมียเนาะคือมันเป็นเรื่องที่เราแบบ ชอบมากอะการแบบสืบสอบการพิสูจน์หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เราก็เลยลงเลือกที่จะลงเรียนวิชานี้แล้วก็เราสนุกมากกับการที่แบบต้องได้แบบไปหาหนังสือที่อ่านเพิ่มเติมอ่ะอันนี้เนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าอ่านไม่ได้ยากอะไรเลยในนี้ก็จะแบบมีเนื้อหาหมดเลยนะเกี่ยวกับ forensic เนี่ยพวกแบบ fingerprint analysis ต่างๆนะคะคือเราจะบอกว่าเป็นวิชาที่แบบ ถ้าใครไม่ติดอะไรอะโรงเรียนอะมันสนุกมากเลยนะคือถ้าใครได้เรียนอะเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่ามันสนุกยังไงคือมันเหมือนเราเป็นแบบ โคนันไปเลยอะทีนี้มาพูดถึงหนังสือที่แบบอ่านเพิ่มเติมที่เป็นเล่มแบบเล็กๆอะคือมันจะเป็นวิชาการก็ไม่วิชาการแต่ว่ามันก็ได้ความรู้เหมือนกันนะก็จะมี3เล่มนี้4 5อู้จริงๆก็เยอะเหมือนกันนะซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนี้เล่มแรกก่อนเลยตัวนี้จะง่ายมากกับการทำความเข้าใจนะคะเรื่องของตัวบทก็จะเป็นเนื้อหาที่แยกองค์ประกอบออกมาให้เราแบบที่เป็นลูกศรนะคะคืออันนี้จะเป็นเล่มกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะซึ่ง กฎหมายวิธีอะคือมันชื่อมันก็บอกว่าเป็นวิธีเนาะ ในเนี้ยเขาจะเขียนแบบแจกแจงเป็นขั้นเป็นตอนอะเหมือนเป็นแบบออกแนว how to ให้เรานะคะซึ่งมันก็จะเข้าใจง่ายมากๆแล้วเขาก็จะไฮไลท์เฉพาะแบบมาตราที่ มันน่าจะแบบมีความสำคัญจริงๆคือเรียกได้ว่าเป็นเล่มที่แบบเก็งข้อสอบจริงๆอะเนี่ยเขาก็จะเอาเนื้อหาของตัวบทเนี่ยแหละค่ะมา แจกแจงให้แล้วก็จะเขียนบอกเลยว่า อันนี้โจทก์หรือจำเลยนะคะจะแก้ไข แก้ไขอะไรแก้ไขเนี่ยเขาก็จะแยกออกมาให้อย่างเงี้ย คือมันก็จะง่ายกับการแบบว่าจดจำหรือทำความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นของ The Content นะคะเขียนโดยคุณไกรศิริแก้วยี่นะคะเล่มต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นถามตอบนิติกรรมสัญญาตอนแรกแหละเราเข้าใจว่าเล่มเนี้ยเป็นเล่มใหญ่เลยนะแต่ว่าเล่มมันแค่นี้เองอะก็ อันนี้เขียนโดยศาสตราจารย์ดร.สนันกรโสธิพันธ์นะคะในเล่มนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนแบบคำถามแล้วก็คือสรุปคำตอบมาให้เราอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นหนังสือที่ ไม่ได้อ่านเพื่อเก็งเนื้อหาอย่างเดียวนะคะแต่มันคือการทำความเข้าใจเพื่อเอาไปใช้จริงคือมันจะรวบรวมข้อสงสัยแปลกๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในข้อสอบหรืออาจจะเกิดขึ้นจากชีวิตจริงได้อย่างเงี้ยเขาก็จะรวมมาให้นะคะเล่มต่อมาตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เราแนะนำว่าใครเรียนอยู่ปีหนึ่งนะคะใครเริ่มต้นเรียนนิติศาสตร์ ต้องมีนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องแนวทางการเขียนตอบข้อสอบกฎหมายเขียนโดยรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์พงศาปานนะคะ แต่ละคนนะก็จะมีรูปแบบที่เขียนต่างกันไปนะคะ อย่างของฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็จะเขียนแบบหลักก่อนเลย แล้วก็เอาหลักเนี่ยมาปรับในวินิจฉัยส่วนของวินิจฉัยเสร็จปุ๊บฝ้ายก็จะไปสรุปอีกทีนึงให้เข้าใจง่ายๆว่าเฮ้ยที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสรุปออกมาแล้วแบบมันได้ยังไง เล่มต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีทางรัฐธรรมนูญนะคะ ใครเรียนกฎหมายรัฐธรรมนูญอ่านเล่มนี้เพิ่มเติมสนุก เข้าใจง่ายนะคะ เป็นเนื้อหาที่แบบ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะ ความเป็นมาอะไรต่างๆนะคะอันนี้เขียนโดยดร.ปวริศนะคะ เลิศธรรม เทวี ก็หมดลงแล้วนะคะ ยังไงก็แบบขออภัยทุกคนจริงๆนะที่คราวก่อนแบบเราไม่ได้ทำเป็น part เดียวอ่ะ คือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็น2 part เนาะ แล้วแบบดิฉันคือทิ้งคลิปยาวมากเพราะว่าติดสอบ ก็ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึง2 part นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย